สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม Nae Thachakorn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีออกแบบข้อความนะครับมากกว่า 10,000 แบบแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวเชียว โอเค เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Google ปึ๊บ แล้วพิมพ์คำว่า textpro.me textpro หรือว่าจุด me แล้วก็ค้นหานะครับปั๊บและนี่ก็คือนะครับข้อความนะรูปแบบข้อความต่างๆนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นคุณผู้ชม เพียบเลยนะครับ ถ้ายังไม่พอก็ตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อนดูได้อีกนะครับนะคลิกเข้าไปอันที่2นะครับผมถ้าไงคุณผู้ชมก็เลื่อนหาดูเองนะครับ ว่ามีแบบไหนที่คุณผู้ชมอยากใช้นะอยากได้อยากใช้ก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะครับ วิธีใช้งานเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผมสมมุตินี่ผมชอบ pattern แบบนี้หรือว่ารูปแบบนะครับ รูปแบบข้อความที่เป็นแบบนี้ ผมก็จะคลิกเข้าไปเลย หรือว่าแตะเข้าไปที่รูปภาพเลยครับปึ๊บหลังจากนั้นให้ปัดขึ้นฮะนิดนึงปัดขึ้นนิดนึงนี่ตรงนี้เห็นไหมฮะ your text คือให้เราใส่ข้อความที่เราต้องการที่จะใส่นั่นเอง ผมขออนุญาตเป็นชื่อช่องผมแล้วกัน Nae Thachakorn นะครับ แล้วก็แตะเข้าไปตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อเลยครับ หลังจากที่เราเนี่ยพิมพ์ชื่อเสร็จแล้ว แล้วพิมพ์ข้อความอะไรก็แล้วแต่ที่คุณผู้ชมต้องการจะใส่เนาะนะเสร็จแล้วก็คำว่า go ครับปึ๊บนี่ฮะเดี๋ยวรอให้มัน processing หรือว่าประมวลผลสักครู่นะครับ เรียบร้อยคุณผู้ชมนี่เห็นไหมครับ Nae Thachakorn นะฮะอยู่ในเฟรมที่ว่าเป็นลักษณะเหมือนชายหาดเนาะเราสามารถใช้นิ้วนะครับขยายได้เห็นไหมฮะประมาณนี้ใช้นิ้วนี่ครับคุณผู้ชมเอาละครับ หลังจากตรงนี้นะครับทางแอปนะประมวลผลเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะเซฟไว้ในแกลเลอรี่หรือว่าแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter นะฮะ Messenger อะไรก็ว่าไปในส่วนนี้คือ create again ก็คือสร้างใหม่นั่นเอง หรือว่าเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะครับ ผมก็จะเป็นเซฟแล้วกันเนาะปึ๊บตอนนี้เซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม Home ออกไปที่ Gallery ครับ เข้าไปดูเลยปึ๊บ นะฮะ ง่ายๆครับนะฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกรูปแบบได้ตามต้องการนั่นเองคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Nae Thachakorn ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่องใหม่ของผมนะครับนะสำหรับช่อง Tip and Trick for you นะครับสามารถที่จะติดตามได้ที่ในส่วนของด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบาย สามารถที่จะติดตามได้เลยนะครับสำหรับช่อง Tip and Trick for you สำหรับคลิปนี้ผม Nae Thachakorn ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ